สาธุเด้อ มื้อนี้เป็นวันพระค่ะพี่น้องป้องปาย ครูยายสมก็เลย ไปวัดไปทำบุญวัดบ้านวังน้ำขาวเพิ่นก็มีแม่ออกเพิ่นไปนอนวัดนอนวาหลายตั่ว วัดชัยชุมพลดีดี ผู้ข้าก็ไปทำบุญตักบาตรยามมื้อเช้า หลังจากนั้นก็เลยมาปิ้งเห็ดตะไคร้ซุปก็ยังว่าพี่น้อง เห็ดตะไคร้ไปได้มาก็บ่แพงดอก อยู่ข้างบ้านนั่นล่ะ อืม เนี่ย มาอุ้มหลานเล่นพร้อม อันนี้หลานยายใหญ่เด้อนี่เด้อ ไปวัดนำกันก็เลย ก็เลย อั่น ซื้อเห็ดตะไคร้แล้วมาซุปอยู่เรือนยายใยลำไยท้าวพิมเลาเป็นหมู่กันตั้งแต่น้อยน้อยพู้นล่ะ เดี๋ยวนี้เลาก็ได้หลานแล้ว หลานเลาเป็นคนประเทศจีนเดะ อาเฉินเดะนี่ อาเฉิน เบิ่งดูนั่งบ่ปากบ่ติงยาย ยายสมก็เลยมาอุ้มหลานท่าเขาแม่มันไปซุปเห็ดตะไคร้สู่กินพี่น้องป้องปาย แม่มันก็เป็นลูกศิษย์ข้อยนี่ล่ะ เบิ่งดูเบิ่งขาดู ยายยายเลาว่าข้อยเอาหลานหลายข้อยเลยเมื่อยข้อยเลยสิไปเข้าน้ำเกลือว่าซั้นหลานข้อยมันก็เป็นตาซังเหลือร้ายเบิ่งแหน่ แล้วแล้วก็นั่งกินซุปเห็ดตะไคร้ข้อยก็ไปเก็บผักอยู่สวนมา มานั่งกินนำหมู่พี่น้องป้องปายเอ้ย แต่ละมื้อคันกินผู้เดียวมันก็กินได้อยู่ดอก แต่ว่ามันหั้งบ่มีรสอรรถรสปานใด คันมากินกับหมู่มันก็เฮ็ดให้กินไปแหน่ เว้าพื้นเจ้าของไปนำ เว้าพื้นผู้อื่นไปนำ มันก็แซ่บซั้นตั่วพี่น้องป้องปาย คันผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บไปหากินนำหมู่เด้อ กินข้าวแล้วก็มานั่งเอาหลานซั้นตั่วเบิ่งดูหลานเพิ่นก็ได้ นั่งเลี้ยงหลานซั้นตั่วเบิ่งดู เป็นตาซังตาซังบ่ปากบ่ติง ผมชื่ออาเฉินนะครับ ผมมาจากเฉินหยางนะยายยาย วันหลังผมก็พู้นน่ะยายยายเลาก็จ่อยเบิดเลาเอาหลานเลาก็ได้ เลาเลี้ยงหลานเลา อืม จนว่าเลาสิได้ไปเข้าน้ำเกลือแหมว่าซั้นเลาว่า ก็เบิ่งแหน่ อ้าว ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องป้องปาย ยายสมก็สิไปหาเฮ็ดคลิปอยู่หม้องหั้นหม้องนี้มาสู่เบิ่ง คันผู้ใดเป็น เอฟ ซี คันผู้ใดกดติดตามก็กดไลก์กดแชร์แหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้สาก่อนจ้า บ๊ายบาย เอาเบิ่งรูปบักเฉินน้อยไปซะก่อนเด้อ กดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า